และแล้วเราก็มาถึงยูนิโคสาขา Ginza ที่เขาบอกว่ามัน ใหญ่ที่สุดใหญ่ยังไงมันมีสิบสองชั้น เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในมีอะไรบ้างปะ go go นี้จุดเด่นคือตรงนี้ค่ะ ตรงเสื้อผ้าแขวนได้จ้า ค่ะเสื้อแขวนได้จ้ายูนิโคสาขา Ginza ชั้นมีอะไรบ้างนะคะ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง นี่ ยูนิโคสาขา Ginza สิบสองชั้นมาดูกันค่ะว่ามีอะไร สองนะจ๊ะ นี่เราขึ้นมาชั้นสามนะคะ ตรงนี้คือชั้นสามนะคะ ไปกันค่ะไปต่อชั้นที่สี่ ชั้นที่สี่นะคะ ชั้นที่สี่ก็จะเป็นโซน ชั้นถัดไปคือชั้นห้านะคะ แล้วชั้นห้านี้ก็จะเป็นกางเกงยีนที่ Ginza นะคะสาขานี้ดีตรงไหนดีตรงที่มันสามารถเอามาซ่อมได้ด้วยนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถซื้อกระเป๋าแล้วก็มาดีไซน์ออกแบบได้เองอะค่ะว่า อยากจะใส่อะไรเข้าไปในกระเป๋า มันก็จะมีใบเดียวในโลกที่เป็นของก็จะเป็นสาขา ที่นี่นะคะคือตัวกระเป๋าว่า หนึ่งพันห้าร้อย เยนบวกกับค่าทำ สามพันหนึ่งร้อย total ของกระเป๋าจะเป็น สี่พันหกร้อย เยนแต่เราจะได้กระเป๋าที่สามารถดีไซน์เองแล้วก็มีหนึ่งเดียวในโลก อ่ะ อันนี้ชั้นเจ็ดนะคะ อันนี้ชั้นเจ็ดนะคะ ถัดไปคือชั้นแปดนะคะชั้นผู้ชายจ้ะ ชั้นนี้เป็นชั้นผู้ชายนะจ๊ะ ไปกันค่ะ ชั้นที่เก้า ชั้นที่เก้าก็จะเป็น สไตล์ ผู้ชายเหมือนกันนะคะชั้นสิบแล้วนะคะ ชั้นสิบก็จะเป็นทรงเสื้อผ้าทำงาน แล้วจ้าชั้นสิบเอ็ด เป็นเสื้อยืด ก็จะเป็นเสื้อยืดลาย limited นะคะ ดูค่ะเรามาถึงชั้นสิบสองแล้วนะคะ Special Floor ค่ะ ไปไปดูกันชั้นสิบสองมีอะไร ชั้นสิบสองนะคะ Floor คือมีตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะบริเวณ Special Floor นี่นะคะมุมหน้าร้าน จากชั้นสิบสองมองลงไปฝั่งตรงข้ามเป็นต้นไม้กาแฟยูนิโคนะคะ จ้า ยูนิโคกาแฟ รีวิวพอถึงชั้นที่สิบสองแล้วเป็นไงบ้างคะ
ต้อง
ทานกาแฟ พักขา นะคะ เข้าใจแล้วว่าทำไมชั้นสิบสองเขาถึงมีร้านกาแฟไว้ดัก พอขึ้นมาปุ๊บมันต้องกินจริง มาถึงถิ่นก็ต้องมัทฉะลาเต้จ้า